ค่ะเรามาดูในส่วนของข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อนี้จากรูปจงหาความยาวนะคะ ความยาวรอบรูป รูปนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุมนี้คือมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากยาว สามสิบเจ็ด ด้านประกอบมุมฉากนะคะ สามสิบห้า แล้วก็ x นะคะ โจทย์ถามหาความยาวรอบรูป ไม่ได้ถามหา x แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราได้ x มาแล้วนะคะ เราก็ต้องบวก สามสิบห้า บวก สามสิบเจ็ด ตรงนี้ถึงจะเป็นความยาวรอบรูปนะคะ ใช้ความสัมพันธ์พีทาโกรัสนะคะ จะได้ว่า สามสิบเจ็ด กำลังสองจะเท่ากับ สามสิบห้า กำลังสองบวก x กำลังสองนะคะ เราก็ทำการแก้สมการ สามสิบเจ็ด กำลังสองลบ สามสิบห้า ยกกำลังสองจะมีค่าเท่ากับ x กำลังสอง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า สามสิบห้า กำลังสองคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า นะคะ จะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะคะ เท่ากับ x กำลังสองอะไรยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น x เดียวจะมีค่าเท่ากับ square root หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นก็คือ x จะเท่ากับ สิบสอง นะคะ x เท่ากับ สิบสอง ความยาวรอบรูปนะคะ จะมีค่าเท่ากับเอา สามสิบเจ็ด บวก สามสิบห้า แล้วก็บวกค่าของ x เราได้ x เท่ากับ สิบสอง นะคะ เท่ากับ แปดสิบสี่ นะคะ หน่วย หน่วย โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ความยาวรอบรูปจะมีค่าเท่ากับ แปดสิบสี่ หน่วยนะคะ โอเค สำหรับข้อสองไว้เพียงแค่นี้ค่ะ